สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดหนองคายนะครับอำเภอท่าบ่อนะครับร่วมกับผู้แทนจำหน่ายนะครับอิเซกิและแมสซีย์เฟอร์กูสันอุดรธานีของเราวันนี้เรามาทำกิจกรรมสาธิตนะครับรถ อัดฟางนะครับ เอ็ม เอฟ หนึ่งแปดสี่ศูนย์นะครับแมสซีย์หนึ่งแปดสี่ศูนย์ร่วมกับตัว อิเซกิไคนะครับที่ติดตั้ง ระบบจ่ายน้ำมันเอาไปใช้ภายนอกนะครับเพื่อไว้ใช้ควบคุมชุด เกี่ยวนะครับชุดโกยของตัวเครื่องอัดฟางนะครับวันนี้ก็มาทดสอบกันสำหรับในพื้นที่นาสำหรับการอัดฟางซึ่งเราตั้งเอาไว้อยู่ที่ขนาดความยาวของก้อนอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตรพอดีนะครับซึ่งเป็นขนาดที่เหมาะสมและเป็นขนาดที่ เป็น ขนาดยอดนิยมนะของ ในแต่ละพื้นที่นะครับที่ไว้ใช้ในการทำงานกันนะครับส่วนเรื่องของการทำงานเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามีคลิปนะครับ ให้ดูชมประสิทธิภาพในการทำงานของเครื่องอัดฟางตัวนี้นะครับ เรามาดูเรื่องของการทำงานนะครับนี่เป็นการทำงานจริงครับในสภาพพื้นที่ที่เป็นพื้นที่นาจริงๆนะครับก็รถนะครับจุดเด่นของเครื่องฟางตัวนี้นะครับก็เป็นการอัดแบบแนวตรงนะครับแนวตรงตามกับตัวรถเลยนะครับเลยสามารถที่จะทำให้ คนขับนะครับสามารถที่จะ ควบคุมรถไปทางด้านซ้ายก็ได้หรือด้านขวาก็ได้นะครับในการวนเพื่อทำการ เก็บฟางนะครับหรือว่าอัดฟางก็จะทำให้ได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ชุดโกยฟางนะครับด้านหน้าก็มีขนาดความกว้างอยู่ที่ สองเมตรนะครับประมาณสองเมตรควบคุมด้วยระบบ ไฮดรอลิกนะครับสามารถปรับระดับขึ้นลงนะครับเพื่อให้โกยฟางได้เหมาะสมนะครับตามสภาพของ ฟางที่โรยตัวอยู่บนพื้นนานะครับไม่ว่าจะเป็น ฟางที่อยู่สูงหรือว่าอยู่ต่ำนะครับคนขับก็สามารถที่จะควบคุมตัวชุด โกยฟางนะครับให้สามารถที่จะ เกี่ยฟางหรือว่าเตะฟางขึ้นมาเข้าเครื่องได้นะครับการอัดโดยตรงของตัวเครื่องนะครับสำหรับ เอ็ม เอฟ หนึ่งแปดสี่ศูนย์ เนี่ยก็จะทำให้การส่งกำลังนะครับจากตัว พี ที โอ ของตัวรถนะครับมาถึงเครื่องเนี่ยทำได้โดยตรงนะครับทำให้ในเรื่องของการอัดเนี่ยก้อนเราก็จะได้ความแน่นนะครับแล้วก็มี น้ำหนักที่ดีนะครับน้ำหนักที่ดีรวมถึงเรื่องของระบบชุดมัดนะครับที่เป็นชุดมัดจาก อเมริกานะครับที่มีประสบการณ์มามากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีเนี่ยก็ทำให้ในการมัดเนี่ยสามารถที่จะมัดก้อนได้ ค่อนข้างที่จะตึงนะครับตึงแล้วก็แน่นนะครับพอเวลาเรายกเนี่ยมันก็จะไม่เกิด ก้อนโค้งก้อนงอนะครับจะสังเกตจากทางด้านหลัง เวลาที่ก้อนตกลงมานะครับก้อนตกลงมาก็จะค่อนข้างที่จะแน่นนะครับแน่นแล้วก็มีขนาดก้อนที่พอเหมาะนะครับเป็นขนาดบล็อกใหญ่นะครับเป็นบล็อกใหญ่นะครับไม่ใช่เป็นบล็อกเล็กนะแล้วก็ทำให้การเก็บรักษาสามารถที่จะเก็บรักษาได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูที่ก้อนฟางกันนะครับว่า ลักษณะก้อนเป็นยังไงนะครับมี ความแน่นเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ต้องบอกว่า คุ้มค่านะครับคุ้มค่าสำหรับตัวเครื่อง อัดฟางแมสซีย์เฟอร์กูสันหนึ่งแปดสี่ศูนย์ตัวนี้สามารถทำงานต่อวันเนี่ยได้ปริมาณที่ สูงสูงถึงแปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย ก้อนเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับขนาดของแปลงนะครับขึ้นอยู่ขนาดของแปลงแปลงนาของเรายิ่งถ้ามีขนาดที่ กว้างมากๆใหญ่มากๆนะครับก็จะทำให้ ความสามารถในการทำงานต่อวันเนี่ยสูงมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูก้อนตกลงมาแล้วน้ำหนักก้อนเป็นยังไงจะสังเกตว่าพอเวลาตกเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นแล้วตัวก้อนเป็นสี่เหลี่ยมดีนะครับเป็นสี่เหลี่ยมดีมากนะครับความตึงนะครับความตึงของเชือกนะครับความตึงของเชือกแต่นี่ก็ว่า ตึงและแน่นมากนะครับตึงและแน่นมากนะครับตั้งได้นะครับตั้งได้ ให้การอัดเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดและเราสามารถที่จะเก็บฟางและตัวฟางออกมาก็จะมี ปริมาตรหรือลักษณะของก้อนเนี่ยที่เป็นสี่เหลี่ยมที่สมบูรณ์นะครับก็เป็นจุดเด่นนะครับของตัว รถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่นไข่กับ เครื่องอัดฟางแมสซีย์เฟอร์กูสัน เอ็ม เอฟ หนึ่งแปดสี่ศูนย์นะครับหากท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ อิเซกิและแมสซีย์เฟอร์กูสันอุดรธานีนะครับผมขอบคุณมากครับ